สวัสดีครับผมวัยรุ่นโซนิกแดนอีสานครับมารีวิวโซนิกตัวเก่าแท้นะผมคันนี้เป็นตัวเก่าแท้นะเอกสารครบโอนนะผมภาษี66นะผมชุดสีสวยนะผมมีรอยตามการใช้งานนะ ชุดสีเงาๆเลยนะผม อันนี้เครื่องเดิมนะผมเดิมในไซส์นะ ขับมันๆนะผมท่อผ่านะผม คันนี้ล็อกคอล็อกเบาะได้ปกตินะผม ไฟเกียร์ ระบบไฟติดครบนะผมคันนี้แต่ไม่ดังนะ ล็อกคอล็อกเบาะได้ปกติ เครื่องเงียบเลยนะผม คันนี้เครื่องเงียบนะมีแคมแต่งตัวนึงนะผมจะมีเสียงแคมหน่อยนึงนะครับผม ขับมันๆเลยครับผม คันนี้ เดินเบานิ่งๆเลยนะคาบูเอ็นโฟ นี่นะครับผม บิดติดมือมากนะผมคันนี้ เอกสารครบโอนะผมภาษี66นะ สนใจดูรถได้บางปูนครสมุทรปราการนะผมมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะผมมัดจำก่อนส่งนะ โอเคครับผมสวัสดีครับผม